ขอความเจริญในธรรมจะมีแด่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย อาตมาภาพจะนำพระสูตรมาเผยแผ่ให้กับบรรดาญาติโยมสาธุชนทั้งหลายได้รับรู้รับฟัง พระสูตรที่อาตมาภาพจะนำมาเผยแผ่ชื่อว่าสัมมาทิฏฐิสูตร สูตรที่ว่าด้วยเรื่องสัมมาทิฏฐิเป็นเหตุให้ สิ้นอาสวะ ก็คือสิ้นกิเลสนั่นเอง ข้อความในพระสูตรนี้ก็มีว่าพระผู้มีพระภาคตรัสว่าภิกษุทั้งหลาย ภิกษุผู้ประกอบด้วยธรรมสี่ประการ ย่อมปฏิบัติปฏิปทาที่ไม่ผิด และชื่อว่าได้สร้างเหตุ แห่งความ สิ้นอาสวะนั่นก็คือหนึ่ง เนกขัมมวิตก คือการ ตรึก ปลอดจากกาม สองอพยาปาทวิตก คือความตรึกปลอดจาก ความพยาบาท สาม อวิหิงสาวิตก คือการตรึกปลอดจาก การเบียดเบียน สี่สัมมาทิฏฐิ คือ ความเห็นชอบ ข้อความใน ทั้งสี่ประการนี้มาในพระสูตรอังคุตตรนิกายจตุกนิบาต พระไตรปิฎกเล่มที่ 21 ข้อที่ 72 หน้าที่ 117 พระไตรปิฎกฉบับมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย อาตมาภาพนำมาเผยแผ่เพื่อให้บรรดาญาติโยมสาธุชนทั้งหลายได้เป็นเครื่องประเทืองปัญญา และเป็นเครื่องประพฤติปฏิบัติตามธรรมสมควรแก่ธรรม คนที่จะเป็นสัมมาทิฏฐิก็ต้องมีสี่ประการนี้นั่นก็คือ ดำริที่จะออกจากกาม ดำริที่จะไม่มีความพยาบาท ดำริถึงการไม่เบียดเบียนกันและกัน และเห็นชอบตามทำนองครองธรรม ที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสไว้ดีแล้ว ถ้าเราประพฤติธรรมตามธรรมที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสไว้ทั้งสี่ประการนี้ เราก็จะได้ชื่อว่าเป็นสัมมาทิฏฐิ และสัมมาทิฏฐิทั้งสี่ข้อนี้ ก็เป็นเหตุให้สิ้นอาสวะ สิ้นทุกข์หรือว่าสิ้นกิเลสนั่นเอง ฉะนั้นพระธรรมคำสั่งสอนในทางพระพุทธศาสนาที่เรานำมาประพฤติปฏิบัติได้ เราก็จะหมดกิเลสได้นั่นเอง จุดสูงสุดในทางพระพุทธศาสนาคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าก็คือความสิ้นทุกข์ความหมดกิเลสหรือว่าความสิ้นอาสวะนั่นเอง ที่เมื่อสิ้นทุกข์แล้วเราก็จะไม่มีทุกข์ก็คือเข้าถึงพระนิพพานนั่นเอง อาตมาภาพนำมาเผยแผ่ให้กับบรรดาญาติโยม สาธุชนทั้งหลายได้รับรู้รับฟังเพื่อเป็นเครื่องประเทืองปัญญาและเป็นเครื่องประพฤติปฏิบัติสืบต่อ